วิกฤตโควิด-19 นะคะกระทบต่อภาคธุรกิจแทบทุกประเภทค่ะโดยเฉพาะการท่องเที่ยวถือว่าเจ็บหนักหน่วงที่สุดเลยนะคะแม้ว่าช่วงนี้จะเริ่มผ่อนคลายมากขึ้นแล้วแต่ว่ามันก็ยังกลับไปไม่เหมือนเดิมไปดูกันนะคะว่ากลุ่มไกด์นำเที่ยวหรือมัคคุเทศก์เนี่ยเขาปรับตัวกันยังไงติดตามจากรายงานค่ะ
จากอาชีพหลักค้าขายแต่เป็นคนขี้อายไม่ค่อยกล้าแสดงออก ฟาริดาทุมมาลีชาวบ้านบ่อเจ็ดลูกอำเภอละงูจังหวัดสตูล ผ่านการอบรมได้ใบอนุญาตมัคคุเทศก์นำเที่ยวในพื้นที่ ช่วยสร้างงานในชุมชน ตั้งแต่คนเรือชาวประมงกลุ่มแม่บ้าน ร่วมกันดูแลลูกค้า ทั้งอาหารการกินและกิจกรรมสนุกๆทุกอย่างเพื่อสร้างรอยยิ้ม
เอาหันหลังชนกัน หน้ามานี่ก่อนนะหน้ามานี่ก่อนเอาเท้ากลาง
โควิด-19 ทำเอานักท่องเที่ยวเงียบหาย พอเริ่มผ่อนคลายเดินทางได้ กลุ่มแรกๆที่มาเที่ยวคือผู้ใหญ่วัยเกษียณ เพราะมีกำลังซื้อ มีเวลาว่าง บ้างมากับกลุ่มเพื่อนกับครอบครัว คนเป็นไกด์ก็ต้องปรับตัว จัดทัวร์ให้ตรงใจลูกค้าวัยเก๋า
การหยุดท่องเที่ยวไป3 เดือน สำหรับคนท่องเที่ยวนี่แทบลงแดงเลยครับ <laughs> พอเปิดท่องเที่ยวปั๊บสิ่งแรกที่รับโทรศัพท์เลย ไกด์เอกไปเที่ยวได้ยังบอกได้พี่อยากมาเลยอย่างเงี้ยสตูลมาได้แต่จะมีกลุ่มบางคนที่เขายังมีความสามารถในการเดินทางท่องเที่ยวได้เขายังมีความที่อยากจะท่องเที่ยวก็เดินทางมาท่องเที่ยวก็ปริมาณผมว่าหายไปเกินครึ่งครับ ตอนนี้เหลือประมาณสัก 30% ไม่ประมาณนั้น
ผู้สูงอายุเนี่ยเราต้องถามในเรื่องของสุขภาพ เราต้องถามในเรื่องของโรคประจำตัวของเขา และก็การที่จะปีนป่ายไปจุดที่ตามหาหัวใจที่ปลายแหลม ซึ่งเป็นไฮไลท์อีกที่หนึ่งเขาอยากไปเราก็จะมีการดูแลอย่างเต็มที่มีไกด์มี staff ดูแล ให้เขาไปจนถึงที่หมายนะคะ save ความปลอดภัยให้กับลูกค้า
ช่วงโควิดปิดประเทศแต่ก็เป็นจังหวะดี ที่ไกด์ฟาริดา ไกด์เอกชัย และเพื่อนไกด์อีกหลายคนที่ใบอนุญาตใกล้หมดอายุ ได้เข้ารับการอบรมตามระเบียบใหม่ของกรมการท่องเที่ยว เพื่อเปลี่ยนผ่านจากมัคคุเทศก์นำเที่ยวเฉพาะที่ เช่นทางทะเลหรือเฉพาะถิ่น เป็นมัคคุเทศก์ระดับภูมิภาค พาทัวร์ได้ทั่วทั้งภาคใต้ โดยวิทยาลัยชุมชนจังหวัดสตูล ได้งบสนับสนุนจากกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา หรือกสศ.เปิดอบรมให้ฟรี แทนที่จะต้องเสียเวลาค่าใช้จ่าย เดินทางไปอบรมที่ภูเก็ต
เราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปที่นู่น อย่างที่สองเนี่ยในการอบรมที่นี่นะครับ เรา มีเพื่อนเขาเรียกว่ามีเครือข่ายที่เพิ่มขึ้นมาจากไม่ว่าจะมาจากพังงาจากกระบี่จากตรังจากสงขลาเราก็จะมีเครือข่ายที่เพิ่มขึ้นในการที่จะ อบรมครั้งนี้เราก็นอกจากได้ความรู้แล้วเรายังได้เครือข่ายด้วย
ตรงนี้ก็สามารถที่จะ ช่วยนะครับให้กับคนกลุ่มนี้นะครับได้ มีโอกาสได้เปลี่ยนผ่านจากบัตรเฉพาะที่เขาหา ดำเนินการอยู่นะครับให้เป็นบัตรภูมิภาคนะครับหนึ่ง เขาสามารถที่จะทำงานได้กว้างขึ้นนะครับได้ทั้งภาคอันที่สองแน่นอนทำงานได้กว้างขึ้นเนี่ยรายได้เขาก็มากขึ้นตามลำดับนะครับ
นอกจากความรู้ทั่วไปที่ใช้ประกอบอาชีพมัคคุเทศก์แล้ว หลักสูตรอบรมยังได้เพิ่มเติมทักษะชีวิต การออม การวางแผนใช้จ่าย การใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีใหม่ๆ รวมถึงเคล็ดลับมัดใจให้ลูกค้าที่มาเที่ยวชื่นชอบอีกด้วย
ฝั่งอันดามันทะเลแจ่มใส คลื่นลมหยุดครั้งพร้อมเปิดทางฤดูกาลใหม่ วันนี้ท้องทะเลใต้ดุจดังเจ้าสาวเขาหอรอคู่ นางนวล
พุทธพงษ์ฉายประเสริฐสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน